สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะทุกคน หนูเห่าอะไรลูก นี่นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงหมาน้อยเห่า เห่าอยู่ที่ข้างสระว่ายน้ำนะคะ สวัสดีครับบลู บลู ของเล่น บลูเป็นพ่อมดครับ ชอบเล่นไม้กวาด นี่ไม้กวาดของเล่น Wat ben jij aan het blaffen, Blue? นี่ค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีมากนะคะ น้องหมาบลูเห่าแมลงเขาเรียกอะไร บ้านบุ๋มศรีสะเกษเพิ่นเอิ้นแมงปอ นี่ค่ะแมงปอ แมงปอ แมลงปอ นี่ค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ แมงปอฝรั่งจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่หมาน้อย หมาน้อยถึงได้เห่า บุ๋มนึกว่าเขาเห่าใครก็เลยจะลองมาดู นี่นะคะ แมงปอฝรั่ง กับหมาน้อย นี่ค่ะ เมื่อวานนี้บุ๋มเพิ่งตัดหญ้าไป เดี๋ยววันนี้จะดูดฝุ่นสระนะคะ นี่ บุ๋มเอาปลามาปล่อยด้วยนะคะทุกคน ให้เขากินลูกยุง ถ้าทุกคนจะเห็น ถ้าทุกคนมองเห็นดำๆอยู่ในสระ ให้เขากินลูกยุง แล้วก็กินเขาเรียกอะไรนะคะ ตะไคร่น้ำเหรอคะ ก็เอามาปล่อยเยอะอยู่นะคะ มีปลาทองด้วย ดูน้องหมาเขาจะจับแมลงปอ เตรียมจะกระโดดจับนู่นนะคะ ปลาพาทุกคนมาส่องฝรั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ที่เก็บไปวันนั้น ที่กำลังสุกก็เยอะอยู่เลยนะคะ นี่ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นด้วยหรือเปล่า เพราะว่าแดดมันย้อนแสง อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกใหญ่ๆ เพราะว่าบุ๋มก็เก็บกินทุกวันนะคะทุกคนวันละ เดินมาดูสวนว่างเมื่อไหร่จาก ถ้าแฟนนอนหลับเมื่อไหร่บุ๋มก็จะเข้าสวนนะคะนี่ค่ะ นั่นก็เหลือเฉพาะลูกที่อยู่สูงๆเพราะว่า เอื้อมไม่ได้ต้องใช้บันไดนะคะ นี่ค่ะหลังบ้าน ส่วนเตี้ยๆนี่ก็เหลือเฉพาะลูกที่ยังไม่โตนะคะลูกที่ยังไม่โตเต็มที่ เพราะว่าลูกที่ โตแล้วก็สุกแล้วผมก็ เก็บไปหมดแล้วค่ะโอ้นู่นยังเหลืออีกลูกหนึ่งสองลูกนู่นกำลังสุกพอดีเลยโอ้ หลบหน้าหลบตา มีหลักฐานยังอยู่นะคะตัดหญ้าเมื่อวาน เพราะว่าจะรอเปิด เอาเครื่องดูดฝุ่นเลยทีเดียว ลูก ซิดลูกซิด ซิด สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศ